หลายคนนะครับก็อาจจะเกิดสภาวะของความหมดไฟ เซ็ง เบื่อหน่ายกับชีวิต รู้สึกอะไรก็เบื่อไปหมด อะไรก็เป็นอะไรที่ซ้ำซากจำเจตื่นมานะครับ ไปทำงานเจอรถติดเจอคนทำงานเดิมๆนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้สึกถึงความเบื่อหน่าย หมดไฟ หมดกำลังใจ หมดพละกำลังนะครับ วันนี้เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจกับ 9 วิธีเพิ่มพลังให้ตัวเองมาเล่าให้ฟังกันครับ เพราะว่าหลายคนก็คงจะเจอกับสภาวะหรือชีวิตรูปแบบเดิมๆ routine life routine job นะครับ จึงทำให้เกิดความรู้สึกเฉื่อยชา เบื่อหน่าย หมดไฟ เซ็ง นะครับ กับสิ่งรอบข้าง แต่หากใครรู้สึกเบื่อร่วมด้วยก็คงจะต้องหาทางปลุกไฟให้กับตัวเองขึ้นมานะครับ วันนี้เลยนำวิธีกับ 9 วิธี เพิ่มพลังให้ตัวเอง 9 วิธี เติมไฟในการทำงานนะครับ จะได้ไม่เบื่อหรือว่ามีวิธีในการแก้นั่นเองครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือเมื่อเบื่อมากก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นฟรีแลนเซอร์นะครับ คนที่ทำงานอิสระ เพราะว่าสามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ everywhere นะครับ แค่มีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตก็สามารถที่ทำได้นะครับในหลายงาน แต่ถ้าเกิดเป็นงานประจำแล้วเราก็การเปลี่ยนที่นั่งก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อแรกนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีง่ายๆ ขั้นแรกลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อาจจะอยู่ที่เดิมแต่จัดโต๊ะทำงานใหม่นะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานได้ถ้าสามารถทำงานที่อื่นได้นะครับ ลองไปทำงานที่อื่น co-working space นะครับ ร้านกาแฟนะครับ หรือจุดที่เขาสามารถได้นั่งทำงานได้ในหลายจุดนะครับ ให้เราสามารถที่จะได้นั่งทำงานในบรรยากาศใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกดีขึ้น ความเบื่อหน่ายอาจจะลดลงไปก็ได้นะครับ หรืออาจจะลองปลีกตัวไปทำงานเงียบๆ เพื่อหาความสงบให้กับตัวเอง แล้วก็มีโอกาสคิดทบทวนเรื่องต่างๆ เรื่องงานด้วยนั่นเอง พูดง่ายข้อแรก ลองเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หรือเปลี่ยน location นั่นเอง ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาเลยก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอครับ บางคนเนี่ยเกิดอาการซึมเศร้า เบื่อ หน่าย เซ็งชีวิต เพราะอาจจะเกิดจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอก็ได้ เพราะความหมดไฟ ความเบื่อหน่าย ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นตัวบอกว่าร่างกายเรานั้นต้องการการพักผ่อน ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะพักผ่อนน้อยจนเกินไปเลยเกิดอาการหมดไฟซึมๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีพักผ่อนให้ตัวเอง ให้พอเหมาะเพียงพอนะ ก็คือจะต้องนอนหลับให้เป็นเวลาแล้วก็ให้ได้ประมาณวันละ 7-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ บางคนเนี่ยการพักผ่อนก็อาจจะเป็นการทำงานอดิเรกที่ตัวเองชอบก็ได้ เพราะจะได้ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกได้พักผ่อนในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ 3 ระบายให้ใครฟังบ้าง หลายคนนะครับ มีปัญหาเยอะแยะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการหมดไฟ เบื่อหน่ายเซ็งได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการระบายให้ใครสักคนฟัง ได้บ่นสิ่งที่คิดกับคนที่ไว้ใจก็จะเป็นทางออกที่ดีอีกทางหนึ่งในการปลดปล่อยความเหนื่อยล้าของตัวเอง แล้วก็เรียกคืนพลัง ชีวิตตัวเองกลับมานะครับ ไม่เชื่อก็ลองเล่าเรื่องที่คุณอัดอั้นให้ใครฟังสักคนหนึ่งบางทีก็จะทำให้คุณรู้สึกนั้นดีขึ้นเพราะคุณได้พูดได้ระบายออกไปนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ ไม่สามารถที่จะหาคนที่ระบายได้นะครับ ก็อาจจะใช้วิธีในการที่จะเขียนระบายความรู้สึกก็ได้นะครับ หรือจะพูดกับตัวเองบ้างก็ได้นะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการง่ายๆก็คือระบายใครสักคนฟังในสิ่งที่ตัวเองอึดอัดอัดอั้น ก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยทีเดียวเชียวละครับ 4. ออกไปข้างนอกบ้างนะครับ บางคนเนี่ยเบื่อหน่ายเบื่อชีวิตก็ลองไปเที่ยวบ้างนะครับ อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ ไปเที่ยวเกาะ ไปเที่ยวภูเขา ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวต่างประเทศ การเปลี่ยนบรรยากาศเดิมๆไปเป็นที่ใหม่ๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกเปิดโลกใหม่ ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ ได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับ เช่นเราได้ไปเที่ยวทะเล ดำน้ำดูปะการัง ดูปลาฉลามอย่างเงี้ย ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นประจำ หรือเราจะเดินทางไปต่างประเทศ ไปดูสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ คนใหม่ๆ หรือเราจะเดินทางไปต่างประเทศไปอยู่ในที่ที่เขาไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเราแบบเนี้ย เราก็ต้องใช้ความสามารถในการอยู่ หรือการเอาตัวรอดหลายอย่างแบบนี้นะครับ แบบนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณนั้น รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่าความเบื่อหน่ายมันหายไปนะครับ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเองเมื่อคุณกลับมานั่นเองนะครับ 5. อยู่กับคนที่คนรัก อยู่กับคนที่คุณรักนะครับ การพาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีคนรักเรา มันก็เหมือนเป็นตัวชาร์จพลังนะครับ กลับไปที่บ้าน หาพ่อหาแม่หาญาติหาพี่น้อง ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้จากสภาวะความหมดไฟนะครับ ก็ถือเป็นตัวอย่างอีกเป็นวิธีหนึ่งนะ ก็คือการกลับไปหาคนที่เขารักเรานะครับ เพราะว่าที่สำคัญก็คือว่าตัวเองได้ปลดปล่อยความรู้สึกตึงเครียดที่มีออกไปได้ด้วย แล้วก็รับพลังคนที่เรารักเนี่ยนะให้เต็มอ้อมกอดหรือว่าได้คำแนะนำดีๆที่จะช่วยทำให้เรานั้น เพิ่มพลังให้กับตัวเองในวันที่หมดไฟนั่นเองครับ 6 ครับ ให้กำลังใจกับตัวเอง ข้อนี้ในกรณีที่ไม่สามารถจะติดต่อหาใครได้นะ หรือบางคนไม่มีญาติพี่น้องไม่มีอะไรที่แบบสามารถที่จะ หาได้ก็ให้กำลังใจตัวเองครับ เพราะยังไงแล้วตัวเราก็ต้องสามารถอยู่กับตัวเราเองได้ นอกจาก จะหากำลังใจจากคนรอบข้างแล้ว ถ้ามันไม่มีจริงๆนะตอนนี้ก็ต้องใช้กำลังใจจากตัวเองนี่แหละ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ดังนั้นก็หายใจเข้าออกลึกๆ บอกตัวเอง ให้สงบจิตสงบใจสักครู่ แล้วก็สู้ต่อนะครับ บอกกับตัวเองว่าเราทำได้ แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองในการพูดสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองในเชิงบวกนั่นเองครับ ก็เป็นการให้กำลังใจที่เราสามารถทำได้ทันทีนะ ไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องหวัง ไม่ต้องรอ ไม่ต้องหาใครนะครับ ทำได้ด้วยตัวเองเลยทันที 7 ออกกำลังกายครับ บางคนเกิดความเครียดหมดไฟเบื่อหน่าย ก็ออกกำลังกายให้เหงื่อออกเยอะๆ จะได้รู้สึกว่าสดชื่นมากขึ้นนะครับ เพราะการออกกำลังกายนั้น ร่างกายก็จะสั่งสารอะดรีนาลีนนะที่ทำให้รู้สึกตื่นตัวด้วย ดังนั้นใครรู้สึกหมดไฟหดหู่จิตตกนะครับเซ็งแบบเนี้ยก็ใช้วิธีการออกกำลังกายก็จะเป็นตัวปลุกไฟที่ดีอีกวิธีหนึ่งเลยทำให้คุณสามารถมีพละกำลังกลับมาได้นั่นเองนะครับ ข้อ 9 ครับ กล้าที่จะเปลี่ยน ข้อ 8 นะครับ กล้าที่จะเปลี่ยน ถ้าในที่สุดแล้วเรายังปลุกไฟตัวเองไม่ได้นะ หรือว่ายังหมดไฟเซ็งกับชีวิตนะครับ ก็ลองเปลี่ยนชีวิตดูบ้าง ไม่ว่าจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับสิ่งแปลกใหม่ ก็อาจจะช่วยให้มีพละกำลัง มีพลัง มีไฟในการทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองครับ เพราะว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยน เมื่อเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็อาจจะมีความตื่นเต้นในชีวิตในการที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เช่น ถ้าเราเปลี่ยนงานเราก็ต้องไปเจอคนรอบข้างใหม่นะครับ งานแบบใหม่ โปรเจกต์ใหม่แบบนี้ หรือถ้าเราเปลี่ยนที่อยู่เราก็ต้องเจอสภาวะแวดล้อมใหม่ๆนะครับ ร้านอาหารแบบใหม่นะ คนรอบข้างแบบใหม่นะครับ แบบนี้หรือที่อยู่แบบใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เปลี่ยนแปลงพวกนี้แหละเป็นการเปลี่ยนที่แบบ เป็นรูปธรรมเลยทีเดียว เปลี่ยนปุ๊บคุณต้องรู้สึกว่าคุณไม่เบื่อแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมนะ คุณต้องรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณกำลังจะเจออยู่นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะ ขี้เกียจบ้างก็ได้ เพราะว่าบางทีเรื่องงานการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะรู้สึกหมดไฟกับตัวเองแล้ว ก็อาจจะทำตัวเป็นคนขี้เกียจบ้างในบางทีนะครับ เพราะว่าการที่คุณหมดไฟก็อาจจะมีสาเหตุมาจากความเหนื่อยล้าที่สะสมบ้าง ดังนั้นก็ทำตัวเรื่อยเปื่อยบ้าง ไร้สาระ หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างแบบนี้ครับ บางคนขยันขันแข็งมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็พยายามทำมากนะครับ จนบางครั้งมันทำมากๆไปเรื่อยๆ แล้วมันก็รู้สึกหมดไฟเบื่อหน่าย ก็อาจจะลองใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยบ้างนะครับ วันนี้ทั้งวันเราจะพักผ่อนทำอะไรก็ได้เรื่อยๆเอื่อยๆแบบที่เราอยากจะเป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นตัวที่จะ ผ่อนคลายแล้วทำให้เรามีพละกำลังในวันต่อๆไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 9 วิธีเพิ่มพลังให้ตัวเองเนี่ยก็ลองนำไปใช้ดูสำหรับใครที่มีสภาวะของความเบื่อเซ็งหมดไฟนะครับ แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกๆสิ่งเนี่ยก็ลองใช้วิธีการทั้ง 9 วิธีนี้ในการที่จะเพิ่มพละกำลังนะครับ เพิ่มไฟกับตัวเอง เพื่อให้เราสามารถที่จะทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพ แล้วก็บรรลุผลที่เราตั้งไว้มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็กลับมามีพละกำลังนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ 9 วิธีเพิ่มพลังให้ตัวเอง แล้วท่านผู้ฟังมีวิธีการเพิ่มพลังให้ตัวเองยังไงครับ นอกจาก 9 วิธีที่เราพูดถึงในวันนี้ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคน เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่เขารู้สึกหมดไฟเบื่อหน่ายนะครับ หนึ่งข้อของท่านก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เพื่อนๆนั้นมีพละกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตแล้วก็ทำงานต่อไปนั่นเองแหละครับ